สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่องแอดเรนะคะ ฝากติดตาม ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ เรพารวย Channel นะคะ สูตรก็จะมีลาวพัฒนานะ ก็มีฝั่งโขงแล้วก็ฝั่งไทยนะคะ ที่แอดมาลงนะคะ ติ้งติ้งนิ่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 ง แล้วก็จะแสงนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะ แต่ว่ากะสะท้อนแสงเนาะ อยู่ในห้องนะคะ เปิดร้านกาแฟหน้าร้านนะคะ เล็กๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากมาอุดหนุนในเด้อ ตามพิกัดนั่นแหละนะคะ วันนี้นะคะ ลาวพัฒนานะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็สูตรคุณยายนะคะ เลขฝันของแอดไม่เข้านะคะ ก็ขอให้ตามวันที่ 16 นำเดินนำเนเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะ เดี๋ยวสูตรคุณยายก็จะขึ้นหน้าจอให้เลยช่วงท้ายๆนะคะ ลากยาว ผู้ใดว่าอยากฟังกันลากยาวปืดๆปาดๆไปเลยก็ฝากแชร์ในเด้อค่ะ แล้วก็สูตรรัฐบาลไทยคุณยายก็จะลงนะคะ วันนี้ก็ลงนะคะ ก็จะมีไทยและลาวนะคะ ลงลากยาวไปเลยนะคะ ความฝันแอดอย่าลืมเด้อ ความฝันกับตัวเลขที่ปล่อยลงไปแล้วนะคะ ที่ปล่อยลงไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้ย้ำๆซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จันทร์พุธศุกร์ก็จะย้ำไปให้ยาวเลยนะคะ บางท่านอาจจะลืมนะคะ ไทยถ้าชอบก็ชอบตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้ ลงให้แล้ว แล้วก็ความฝันวันที่ 7 นะคะ พระจันทร์แดงลงไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาลงไทยของวันพุธนะคะ ตรงกับวันที่ 10 นะคะ ท่านผู้ชมคะ จะเบิ้ลบ่เบิ้ลหรือจะอันนั้นก็เข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้เลยนะคะ มาทักทายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยค่ะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ